เกรท วรินทร โพสต์ถึงถนอม สามโทน หรือนายวิทยา เจตภัย หนึ่งในสมาชิกวงสามโทน เสียชีวิตในวัย 63 ปี หลังจากป่วยด้วยโรคมะเร็งตับมาได้ระยะหนึ่ง ซึ่งเมื่อวันที่ 30 มีนาคม มีรายงานว่านายวิทยา เจตภัย หรือถนอม สามโทน ได้เสียชีวิตแล้ว หลังเข้าการรับการรักษาด้วยโรคมะเร็งตับ ซึ่งทางด้านบุ๋มบิ๋ม เผยว่าถนอมเพิ่งตรวจพบมะเร็งตับเมื่อไม่นานมานี้ และได้เข้ารับการรักษาด้วยการฉายแสง และทำคีโม และได้คุยโทรศัพท์ผ่านกับถนอมเมื่อวันที่ 27 มีนาที่ผ่านมา ถนอมยังเล่าให้ฟังว่าเพิ่งให้คีโมมาครั้งที่ 6 และได้พูดคุยให้กำลังใจกัน โดยถนอมมีกำลังใจดีมาก สภาพร่างกายก็ดูปกติทั่วไป ก่อนหน้านี้ยังทำงานถ่ายละครได้ออกกำลังกายได้ตามปกติ จนกระทั่งเมื่อวานนี้ทางภรรยาของถนอมได้โทรศัพท์มาแจ้งว่าพี่ถนอมไม่รู้สึกตัวแล้วและเสียชีวิตลงอย่างสงบ ล่าสุดทางด้านเกรท วรินทรได้โพสต์ภาพอาลัยถนอม สามโทน ที่มีโอกาสเคยร่วมงานกัน พร้อมข้อความระบุว่า ได้รับการตรวจสอบแล้ว ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่หนอมด้วยครับ รู้ข่าวเมื่อเช้าใจหายมากเลย เคยทำงานกับพี่หนอมแค่เรื่องเดียว กับบทจ่าเฉย พี่หนอมน่ารักมากๆ ผมจำภาพตอนที่พี่ลืมพูดของตัวเอง แล้วเล่นอย่างเนียนถ่ายอย่างเซียนได้อยู่เลยครับ หลับให้สบายนะครับพี่ อย่างน้อยผมก็เคยขับรถให้พี่นั่ง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ